สวัสดีครับค่ะสวัสดีครับตอนนี้ใน Minecraft แล้ว เราก็เล่น EP เปล่านะ นี่ โอเค แล้วจากความเดิมตอนที่แล้วจะแล้ว จากความเดิมตอนที่แล้ว ที่ผมอยู่ตรงนู่น ผมโดนทำร้ายจากสลามเลยอะ <laughs> น่าสงสาร ผมก็จะให้ตรงนั้นเป็นคอนโด แล้วมันจะไม่มีลุงคนไหนที่โดนทุกขภัย แล้วก็อย่าลุงมันฉลาดหรือเปล่าเนี่ยฮะลุงคุณฉลาดไหม คุณฉลาดหรือเปล่าลุงวิลเลเจอร์ คุณฉลาดไหมผมขอถามหน่อย ถ้าคุณไม่ฉลาดเดี๋ยวผมสอนคุณให้ คุณก็ไปที่อัมซัมไง AMSUM เอาจริงอาจจะ โอ้โหทำไมคุณมาทำอะไรแถวกลางหมู่บ้านเนี่ยเฮ้ย นี่ อย่ามาทำร้ายผม ผมยิ่งกากอยู่เลยเดี๋ยว อย่างแรก iron golem หายไปไหนหมด เออจริงผมพยายามหา iron golem อยู่เนี่ย มันหายไปไหนอย่าบอกนะมันตายอ่ะ นี่เรื่องเศร้าเลยนะ โอ้ เดี๋ยว อย่าเลยนะ อย่าให้ไอ iron golem หายนะ ถ้าไม่งั้นผมซวยแน่ ผมไม่มีอาวุธอีก ผมไม่แคร์ โดยเฉพาะน่ะ ผมหิวแล้วเนี่ย ไปกินก่อน ขอโทษนะ กินต่อ อิ่ม เก็บสลามก่อน อย่าให้มันเห็นเลย ดูหน้าต่าง เอา หืม หืม เฮ้ย ไอเดียดีเลย ผมก็ขุดลงไปตรง ผมก็ขุดออกไปตรงนี้ โอ้ พระเจ้าช่วย แล้วคุณมาทำอะไรกับบ้านแถวบ้านผมเนี่ย อย่ามาหาบ้านผมนะ เฮ้ย ไม่มีทำไมลุงมามักจะมาตรงแถวนี้เนี่ยก็จะได้นอน สำหรับใครที่ยังไม่รู้อีก ถ้าผมกด E เนี่ยสกินผมถ้ามันน่าเกลียด ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเวลาลงไปข้างล่าง โอเค โอเค มันอาจจะน่าเกลียดหน่อยแต่ผมมีฟาร์มข้างบนแล้ว เออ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 นี่ไม่ดีแล้วนะ ออกไปลุงอ่ะคุณอ่ะออกไป ผมมีไอเดียแล้วผมจะทำอะไรดี โอเค ต่อไปก็จะหาเตียงให้ได้เยอะที่สุดในบ้านคุณ ขออนุญาต เตียงมีแค่นี้ ไป โอ้ก็ว่าอยู่ว่าแกหายไปไหน <laughs> เดี๋ยว เอาเลสลามาเยอะเลย โอเค ไปต่อ ได้ละขโมยเตียงบ้านแถวตรงแถวนี้ โอเคแล้วมันจะได้นอนบน พอผมเอาเตียงทั้งหมดแล้วมันก็จะได้นอนในบ้านผม แล้วมันจะจบ บางคนอาจจะนอน โอเค เตียง เอาเตียงมัน เอาเตียงบางคนมันต้องนอนตรงแถวเนี้ย ก็นะ อะไรเนี่ยคุณมาทำอะไรแถวคุณมาทำอะไรบนใต้บ้านผมมาเนี่ยฮะ ทำไปดีอย่าให้พลาดอย่าให้พลาด นี่ผมก็ทำนี้ได้นี่ รอ นี่ โอเค โอ้ย โอเคใช้ได้ นี่ โอเค ต่อไปผมก็ ไปเอาดิน แต่สลามันเต็มบ้านผมเลยอ่ะ แล้วคุณมานอนตรงนี้ อ่ะนี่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  นี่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  แล้วก็อันนี้ โอเคผมอยากได้แบบบ้านแบบที่มันแบบคนเดียวแบบเป็นบ้านแบบใหญ่ๆอย่างเดียวเลย เฮ้ย พอตอนคืนลุงกลับฉันหวังว่าผมหวังว่าลุงน่าจะมา ลุงทุกคน มักจะมาตรงแถวนี้นะ เพราะผมอุตส่าห์ ก่อนนะ น้อง แดง ไปเตียงสองฝั่งเตียงสีฟ้าและรวมกับตรงนี้ composter มี composter อยู่ตรงกลาง โอเค ใช้ได้แล้ว ต่อไปปัญหาต่อไปคือจะเอาไม้ไง มันลำบากมาก เออ เออเออแล้วก็ผมไม่ตายนะ โอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วย ผมควรต้องเอาพรมมาอีกนะ ขออนุญาต ขออนุญาตนะ ต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในบ้าน เจ้านี่ แล้วก็เอาไม้ด้วย แล้วก็ไม้จากฟาร์มไร่ทุ่งนา โอ้พระเจ้ามันมาหาผมแล้วช่วยด้วยโอ้ผมมีไอเดียอยู่กับ iron golem ดีที่สุด จะ อาจจะไม่นะ เฮ้ย ไม่เคยมีคนแล้วอ่ะ น้อยมีอยู่หนึ่งคนอยู่ก็เอ้ย ปัญหาต่อไปคือ ผมไม่ค่อยเก่งในการแบบสร้าง นี่ แล้วก็อันนี้คือฝั่งรวย ฝั่งรวยจะอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อ โห พามาอยู่บ้านผมเต็มเลยอ่ะ โอเค โอ้ และต่อไปก็ทุกอย่าง มันจะถูกเก็บแบบนี้ แตกหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีคนเต็ม ไปหมดหวังนะ ผมหวังว่านะ เออ เฮ้ย มีคนตก โอเค นี่ โอเค เดี๋ยว นี่ ทำอย่างนี้ไปก่อน เพื่อไม่ให้ลุงตก ต่อไปก็ฝั่งตรงข้าง เอาจริงผมก็ใช้ ดินจากข้างใต้ก็ได้ เอาจริงอะ ไม่ใช่แล้ว คนได้มือก็ได้มันปิดเร็ว น่าจะไม่เยอะหรอกในการต้องการ น่าจะ ไม่ได้หรอ ปิดรีสปอนไป โอ้ มันไปยากมากเลย ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมาเลยครับ อ๋อหนึ่ง โอ้ เลยของอยู่ เอาจริงยังพอ โอเค นี้ โอเค เอ๊ะ เอาเป็นบ้านสำรอง บ้านดังมินิ โอ้โหเสียงดังมาก ขอโทษนะครับ ผมต้องทำเพื่อตัวเอง เบาเสียงก่อน โอเคขอโทษนะครับแต่ผมต้องทำไม่งั้นหูผมพัง พูดจริงหูผมพังแน่ นี่ เอาจริงสลามเต็มเลยเนี่ยบนบ้านผม ถ้าใครไม่รู้ก็ฟังสิ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แล้วคุณก็จะตายเนี่ยปล่อยตัวโอ๊ะ มาได้ไงอ่ะ อ๋อ ผมรู้แล้ว มันเป็นสูตรลับ แต่มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามเกม แต่ผมพูดไม่ได้อ่ะ เฮ้ย คุณจะตาย จริงๆมันน่ารักดีนะ ไอ้เจ้าโกเลมพวกนี้มันทำใช้งานได้ดีมาก ใช้งานได้ดีมากเลย โอ เค มีอีกเยอะ ไม่ต้องกลัวมีอีกเยอะ โอเค คนเริ่มมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ กันประตู <laughs> ทีนี้คนจะเต็ม ว่า โอเค ในที่สุด ผมก็จะทำงานต่อ ไอ้ตรงพื้น คุณออกไปได้ปะ ผมจะอันนี้ อันนี้ เสร็จ ตอนนี้คนเต็มเลย 4 3 2 1 สุด โอเค แล้วขอโทษนะคะ วันนี้มันอาจจะนานหน่อย สำหรับวิดีโอก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ